อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะเรา
วีรกรรมอะไรวะ
เราทำอะไรไว้ อีแม่ดาหัว ฝ่าวมาว่าจัน
อ๋อไปไหน
นั่งแล้วพี่ไม่ได้
เปิดได้โอ้เปิดน้ำทิ้งไว้พี่น้องมันก็จะพาเจ้าไปเบิง มันนั่งอยู่แต่เท่มันกดโทรศัพท์แจ๊กแจ๊กข่อยกะยางมากกะขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อ
แต่จะว่าไปเก็บผัก
อ้าวข่อยบ่ได้ส่วนเจ้าเด้ข่อยส่วนเด็กหน่อย ข่อยส่วนเด็กหน่อยว่าไปเก็บผักอีหลาอีหลาว่าซั่นเพิ่นก็จับโทรศัพท์ เอ่อกดแล้วมันก็เอาทิมว่างในรถเพิ่นมันก็บิดมอไซค์มาไอติมขึ้นรถขึ้นรถเพิ่นว่า อีแม่ยางมาโอ้ใครเปิดน้ำทิ้งไว้ว่าซั่น <laughs> สิมีพายป่ะ โอ้ยพี่น้อง สิแม่นแซดกับผู้บ่าวแท้ๆลืมน้ำหอน้ำหอในใช้สิบอกว่าสิไปเลาะทางไหนเห็นแส่ลงในเฟซ
บอกเรา
เออเอ้าสิไปเลาะเขาบ่มาหับจิล่ะ เอ้าเจบุญบ่มาเด้ล่ะ เจบุญบ่มาหับเว้ย เอ้าไปวัดอีหยังเกาะ
เปิดอยู่ตี
วัดอีหยังวะ
ไปเป็นหยังบ่
วัดอีหยังวะอยู่ศรีสะเกษวะวัดที่มีถ้ำพญานาคมันไหม
รอไปวันหลัง
เจบุญว่า
เดี๋ยวส่วนสอดอไป
พูดน่ะไปทำแน่เด้อเกาะหลอกกันยังดีอยู่นะ
หาแนวหาแนวอีกแล้วหาแนว
อีหยังอะนะ ดูนะคะคนไปทำคลอดมาหน้าตาก็แบบนี้หนึ่งข้าวก็ไม่ได้กินสองไปเยี่ยวแถมเยี่ยวในป่าอีกว่าจันผัว
ผัวพาไปเที่ยวในป่า
ผัวพาไปเยี่ยวในป่าย่านกะย่านคักพี่น้องย่านโควิด
ยานโควิด
ผัวแบบไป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 อ้วนอ้วนอ้วนขึ้นรถว่าสันอ่าผัวเพิ่นสิเอิ้นเพิ่นว่าอ้วน บัดนี้ไปไปว่าสันเมียก็สิดีใจแล้วว่าผัวสิพาไปเที่ยวที่ใดใดพาไปยูเทิร์นเหี่ยวอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยจินก็บ่ได้ไปเอา
เอาอะไร หมดแล้วไม่มี
เขาไม่ให้เข้าเหรอโรงพยาบาล
มันเขาให้เข้าแต่มันไม่กล้าเข้าเองเข้าใจไหม
จะเข้าที่หนึ่งนี่สเปรย์นี่ฉีดชักโครก ฉีดชักโครกไม่กล้านั่งเอาเช็ดชู่ฉีดล้างหนึ่งรอบ
แล้วใครอยู่โรงพยาบาล
พี่พี่มันไง
ฮะ
อยู่คนเดียวอะ
อยู่กับยายเย็น
อยู่กับยายยิน
ไปทำคลอดไอใบเตยอาศัยอันใบเตยยังเกาะ
ใบเตยไทยแลนด์ ไม่เอาไม่เอาใบเตยอาสยามนะคะทุกคน
ใบเตยไทยแลนด์
ใบเตยไทยแลนด์
ไปเกยน้ำออกแม่ในห้างขอบคุณกาขอบคุณกาโอ้ยจักมากเลยจักจักความจักความ
นี่ด้วย
โอ้ยจักความจักความเอามาอีกเอาแบ่งสีม่วงเอาแบ่งสีม่วง เอาแบ่งสีม่วง
มันบอกว่าค่าจ้างที่เลี้ยงมันวันนี้
เอาแบ่งสีม่วงนี่ดิไอติมแบ่งสีม่วงแม่
ตังค์หมด
เอา
บอกแม่ขอตังค์เอา
แล้ว ตังค์
ตังค์
เออนั่น
หมดแล้ว
ให้ค่า
แหละนั่นแหละเอามาให้แม่เอามาให้แม่เร็ว
ให้ย่าบอกค่าจ้างเลี้ยงหนูหนึ่งวัน
เอามาเอามาให้แม่เร็ว
พรุ่งนี้ก็ต้องอยู่นะ ไปแจ้งเกิดแป๊บหนึ่ง ต้องไปแจ้งเกิดก่อนเออต้องไปทำหน้าที่พ่อมันก่อน
เป็นพ่อมันบอก อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เองอย่าเอานัด ขอร้องอย่าเอานัด
ไม่ต้องดูวันอะแล้วแต่แม่มัน
มันมันเกิดวันอะไรวะวันนี้วันอะไรวะอู้วันพุธอีกต่างหากพุธกลาง
วันพุธ
รอแล้วบอก
วัน
ค่ะ
แก้วได้ตังค์แล้วค่ะเอานี้ค่ะเลี้ยงพรุ่งนี้อีกนะคะนี่
ว่ามันคลอดเองไม่ได้มดลูกอยู่ต่ำ
เอามาอีกไอติมเอามาอีก
กิโล
สองแปด
สองพันแปดพี่เนกว่าเห็นสองพันแปดตั้งนานแล้วอะยังสองพันแปดอยู่อีกนะ
สี่สิบ เอาก็แม่ตัวแค่นั้นจะให้ลูกเท่าไหนดู
บางคนกินก็ตกถึงลูก บางคนกินก็ตกไปหาแม่
พี่เนี่ย
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่าลูกอะมันจะรับสารอาหารเราเยอะไหมวันอะ
มึงพี่น้องตอนท้องแม่มันแม่มันแม่มันว้า
แปดแพงนะเนี่ย
แม่มันอัน
ตั้ง
แต่งตัวดีหลายลูกมันออกมา
สี่ สี่ร้อย รอเอา
อันเดียวนี่นะสี่ร้อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บางบางบางยี่ห้อด้วยยี่ห้อ
เปิด สี่ร้อย
ย่อยเออ
โอ้ยเอาเอาไป
ใช้ดีนะเนี่ยติดทั้งวันเลย
บ่
อืมรอเอาเนี่ย
ปุ่นนะ อืมโอ้โอ้ไผล้างรถให้บ้าคืองามแถวะโอ้มุนออกหอกคือเก่า
เหมือนเดิมอ่ะ
พี่พี่ชายเขาพูดวันนั้นเนาะ
ล้าง
ว่า
ถ้าอะไรวะ
ถ้าเอารถไปแล้วไม่รู้จักล้าง
ถ้าขับเป็นแล้วไม่รู้จักล้างทีหลังก็ไม่ต้องขับ
เออ
หนูบอกว่าพี่เนกไปล้างรถเลยเด้อ
เออ
ถ้าขับเป็นแล้วไม่รู้จักล้างทีหลังก็ไม่ต้องขับภาษาคอยก็ว่าเออเดี๋ยวคอยไปล้างเองก็ได้
<laughs>
แล้วใครมาวะ
พี่จะบอกนะว่าวันนั้นเราเจออะไรบ้าง
ล้างเลย
หนึ่งฝน
ที่เขาว่าแบบขี้เกียจอะแบบโอ๊ยวันนั้นอะจะล้างแล้วแล้วทีนี้ตื่นสายไงตื่นมาก็เก็บห้องใช่ไหมเก็บห้องเออเก็บไปล้างพอวันต่อมาเออวันนี้แหละกูไม่ได้อาบน้ำแต่กูล้างวันนี้
อืม พี่น้องเมื่อนั้นคอยไปหนึ่งเจอเจอทางเข้าทางทางเข้าไปหาแคนดงมันเขาทำทางใหม่นะคะ
ไม่ใช่เลย กูจะใส่ตู้เรือ
แล้วก็ แล้วแล้วก็ขากลับเขาเดินไอเส้นตีจากเอ่อแคนดงมาเข้าประโคนชัยเจอเขาทำทางใหม่เหมือนกันยังไม่พอนะยังไม่พอเจอฝนอีก <laughs> ฝนยังไม่พอนะฝนยังพอเจอห้วยตะลุมขากลับจากบ้านสอปออีกโอ๊ตบ้าน
เขาเห็นเขาเห็นรถเองด้วย
สอรออีกฮะ
เขาเห็นรถเองด้วย
ที่ไหน
ไม่รู้กับคนไม่ให้ใครหรอกรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันสีเดียวกันเป๊ะเขาบอกว่าพี่เนกพี่เนกเขาติดไฟแดงอยู่
เออ
ก็คนรถไปให้อีกกระเปือนแล้วอันนี้มันของอิซูซุสุรินทร์พี่เนกว่าคนไม่ให้ใครโอ้ย
<laughs> ไม่ดูรถขนมาโตสรุปว่ารถจะได้วันไหนคะ
เปียก เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใจเย็น
บอสิสิได้เอาเงินไว้ถึกนะสิไปเอาไว้
ไปเล่นน้ำก่อน
หนึ่ง
จองได้หนึ่งกันยาอามาระเองหนึ่งกันยา <laughs> มันนึกกี่โตเนาะโตแน่
ประมาณเก้าเดือนเก้า
วันที่เก้าเดือนเก้านะจ๊ะวันที่เก้าดีที่สุดที่จะบอก
เออ ทำเลิกเวลาเก้าโมง
อันยังกับเก้าพูดละวี
เก้าเก้าเก้า
ข่อยย้อนแล้วมันเก่าหลังนะตี้เก่าหน้าเก่าหลังแล้วมัน
เราต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วเราต้องก้าวไปข้างหลังก้าวแรกก้าวเดินหน้าก็สู้ต่อไปก้าวหลังเอาไว้ก้าวพักถอย
เขาขับรถเขาไม่อยากขับรถเหยียบขี้ควายเลยเขาเบื่อมากเลย
สวัสดี
มันล้างออกยาก
ล้างออกยาก
ลงจากยางมะตอยอ่ะก็ขี้ควายนี่แหละ ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับผมแม่ รู้อยู่ว่าไม่ได้สระจะสระวันนี้แหละ
นี่ แม่ไม่ต้องสระหรอก
เดี๋ยวจะพาเราจะพาไปดูอ่าผลงานสาวนุ่นดำซิ่งก่อนก่อนแป๊บหนึ่งนะ
แต่เฮาขับยามไหนเฮาก็ล้างยามนั้น
เอ อ แมนแต่ว่าเจ้าอันต้องขับมาปุ๊บเจ้าก็ล้างปั๊บ
อ้ายข่อย ดุยมือนั้นกลับมาหอถุงหนึ่งแล้วสิให้ข่อยล้างยังไง
เออไม่ได้อะไร
เจ้าเจ้าเขา
ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่หรอกกระเด็นกลับมาดึก ก็เลยพูด
เออ เออ
ไม่ได้พูดใส่มันนะพูดใส่เมีย
<laughs> ก็เองก็มันอยู่กับเองเองจะให้พูดใส่ใครอะ
คือน้องแบบมันอยู่กันสอง
เออ มันจะบอกว่าให้เองไปล้างก็ไม่ได้
ไม่ก็แบบว่า ประมาณว่าไวทองอย่างเงี้ยอารมณ์แปรปรวน
อืมยี่สิบกว่าๆเองเอาไว้ตรงอะไรเร็วเต้ เกิด ไปพี่น้อง เสื้อบอกว่ามันบอกเกยน้ำออก นั่นแหละ ล้างปุ๊บก็ออกปั๊บเลย นี่พาไปดูผลงานสาวนุ่นดำซิ่งนะคะ <laughs> สงสัยกลัวไอ้บราวนี่กับทุเรียนมันไม่มีน้ำกิน นะทุกคนนะ จะพาไปดู <laughs> น้ำล้น น้ำล้นนะคะ โอ้แต่ล้นล้นไม่ได้เยอะนะ ล้น ไม่ได้ล้นเยอะนะคะนี่มัน มันซึมไปแล้ว มันซึมลงคอกไปแล้วนี่ มันซึมออกมาแล้วตรงรอยแยกนี่เห็นปะน้ำมันออกไปแล้วพี่น้อง น้ำมันไหลออกหมดแล้วนะ น้ำมันไหลออกหมดแล้วนุ่น น้ำมันไหลออกจากรอยแยก ไปค่ะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ พูดเมาส์มอยหอยสังกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าสำบายดีสวัสดีจ้า